ผมจะจริงจังกับสิ่งที่คุณขาย เพราะผมจะเป็นลูกค้ามาบอกคุณว่า ถ้าเขียนแบบนี้ผมไม่เอา แล้วคุณควรปรับตามลูกค้าแบบผม คลาสสิกที่เขาเขียนกัน intro body สรุปแบบนี้ให้ลืมไปเลย เราต้องเขียนพีระมิดหัวกลับก่อน เอาสรุปขึ้นตั้งแต่ headline แล้วเนื้อหาทั้งหมดให้ทุกคนเห็นภาพว่ามันจะกลายเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู ที่มีหน้าที่ support เนื้อหาหลักของทุกคน ให้มันละเอียดขึ้น ให้มันคมขึ้น ให้มันน่าเชื่อถือขึ้นนะครับ ให้เห็นภาพนี้ แล้วจะรู้ได้ไงว่าเราเขียน intro อยู่ สังเกตคำที่ตัวเองใช้ดีๆ อย่างเช่น หลายๆ คนรู้ไหมคะว่าแค่ขึ้นว่าหลายๆ คนรู้หรือไม่ ในปัจจุบันนี้ แค่คำแค่เนี้ย เวลาคนอ่านเขาจะรวบย่อปุ๊บรู้เลยว่าคุณกำลัง intro อยู่ เคยสังเกตไหมนั่นแหละครับ แต่หารู้ไหมว่าพอเราเขียนเราก็ใช้แค่นี้เหมือนกัน เพราะมันซึมซับมา แล้วเราก็เกิดการ action ทำตามที่เราไม่รู้ตัว เพราะเราคิดว่ามันคือสิ่งที่เขาทำกัน แต่เราลืมไปว่าไอ้พวกเนี้ยเราก็ไม่